วันนี้นะครับที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรนะครับเข้าสู่กระบวนการรับโทษแล้วนะครับและนายทักษิณเนี่ยก็โดนควบคุมตัวนะครับไปที่ศาลฎีกาแล้วต่อมานะครับก็มีผู้ใช้รายหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าทีมงานโพสต์ข้อความบนเพจทักษิณชินวัตรนะครับโดยมีข้อความระบุว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลาหนึ่งปีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาสุดไม่ได้ต่อตัวผมและครอบครัวผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการคำพิพากษาในวันนี้ตลอดระยะเวลาในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่เก้า ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทยให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริงขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและเพื่อนมิตรทั้งหลายที่อยู่เคียงข้างกันในยามทุกข์และยามสุขผมตัดสินใจในการเลือกเส้นทางนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าแม้วันนี้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ผมก็ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนผมจะรักษาความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจเพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตามต่อจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้เลยนะครับแอดก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับเพราะท่านทักษิณเนี่ยกลับมารับฟังคำตัดสินด้วยตัวเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายวันเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่กลับมาแน่นอนจ้าแต่ที่ไหนได้กลับมานะจ๊ะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับในเรื่องของการเมืองพรรคเพื่อไทยจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่แอดว่าต้องต้องดูอีกระยะหนึ่งนะครับว่าว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็คอยติดตามกันนะครับเพราะว่า หลายเรื่องพูดเยอะไม่ได้ครับมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับทำเอาโซเชียลเดือดนะครับล่าสุดเพจเจ๊มอยวีบวกนะครับได้โพสต์ข้อความชวนสงสัยนะครับโดยมีข้อความว่ามึงซื้อกำไลตามตลาดนัดเนี่ยอันละสิบบาทแล้วก็มาใส่สตอรี่ความศักดิ์สิทธิ์ห้าร้อยเพิ่มอิทธิฤทธิ์เนี่ยสามร้อยค่าขนดากลุกเนี่ยเวลาทำพิธีสองร้อยห้าสิบค่าอภินิหารฝนตกลมพัดฟ้ามืดไฟดับเก้าร้อยสี่สิบเก้า รวม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยได้เห็นโพสต์นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเต็มๆเลยนะครับบางก็บอกว่าวิค่าขนลุกหากินง่ายจ้าในยุคนี้โอ้ยกำไรหลักสิบสู่หลักพันจ้าคนไทยฉลาดครับบอกเลยเอาละครับซึ่งงานนี้แอดก็ไม่รู้นะครับที่เพจดังกล่าวเนี่ยเอ่ยถึงใครอันนี้ฉันไม่รู้นะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยฉันก็อยากแกล้งโง่บ้างส่วนใครที่รู้แล้วเนี่ยก็เก็บไว้ในใจพอนะไม่ต้องแพร่กระจายออกมาจ้าเพราะการโดนฟ้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว